สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้เกียงสะลอได้เมนูไทยๆพี่น้องจ๋า สิมาแกงส้มผักบุ้ง ผักบุ้งไทยพี่น้อง ล้างแล้วเรียบร้อยล้างน้ำเกลือเรียบร้อยพี่น้องแล้วก็หั่นเป็นข้อๆเนาะจ้ะเนาะ แช่น้ำเกลือที่บ่ให้มันดำพี่น้อง แล้วก็ล้างน้ำเปล่าออกอีกน้ำหนึ่ง เครื่องปรุงก็มีหยังมีมะขามเปียกเด้อพี่น้อง แล้วก็พริกแกงส้มใต้เผ็ดแน่นอน น้ำตาลปี๊บ มีกุ้งสดจ้า แล้วก็เกียงอ่ะสิสับกุ้งใส่พี่น้อง เพิ่มความเข้มข้น แล้วก็มีรสดีจักหน่อยน้ำปลานะคะ อันนี้คือสูตรเกียงเด้อพี่น้อง <laughs> สูตรไผสูตรมันบางคนก็อาจสิใส่เนื้อปลาเนาะจ้ะ แต่เกียงสิใส่เนื้อกุ้ง ถ้าเนื้อปลาเกียงสิเป็นแกงเหลืองมากกว่าเกียงใส่เนื้อปลา แกงเอาถ้วยหน่อยหนึ่งพี่น้อง เพื่อมันยุบลงไปหดลงไปมันก็เหลืออยู่ถ้วยหนึ่งพอดี เกียงกำลังต้มน้ำให้มันเดือดอยู่พี่น้อง เท่าเดือดเรียบร้อยเห็นบ่ สั่นๆจักหน่อยเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆลืมขากล้องพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเกียงจะใส่พริกลงไปก่อนเด้อพี่น้อง พริกพริกพริกลงไปก่อน พริกก็แล้วแต่ผู้มัก ใส่น้อยก็บ่เผ็ดใส่หลายก็สิเผ็ดจักหน่อยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตละลายพริกก่อนเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่มีขากล้องมื้อนี้ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเดี๋ยวเกียงสิเอาทุกอย่างลงไปก่อน <laughs> เพราะว่ามีขากล้องพี่น้อง น้ำตาลปี๊บนะคะน้ำตาลปี๊บจ้ะ น้ำตาลปี๊บลงไปแล้วจ้า มะขามจ้ามะขาม ถ้าบ่เปรี้ยวค่อยเติมทีหลังเนาะพี่น้องใส่ลงไปก่อนเลยจ้ะ1 ทัพพีนะคะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ก็ไม่มีอะไรยากสักเท่าไหร่ <laughs> เมนูเกียงง่ายๆเด้อพี่น้อง ง่ายๆสไตล์เกียงเลย คันบ่เผ็ดก็เพิ่มได้พี่น้อง เพราะบางเจ้าเพิ่นก็สิบ่ค่อยเผ็ดปานใด สั่นๆจักหน่อยเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆผิดพลาดประการใดเนาะ นั่นแหละคนให้น้ำตาลปี๊บละลายพี่น้อง มันสิออกเปรี้ยวหวานเค็มจักหน่อยพี่น้อง มักกินนะ ແລ້ວກໍຊິໃສ່ເນື້ອກຸ້ງລົງທີຫຼັງພີ່ນ້ອງ ເນື້ອກຸ້ງທີ່ເຮົາສັບນະ ໃຫ້ອັນເພິ່ນເດືອດກ່ອນ. ໝໍ້ຟົດສັກຄາວພີ່ນ້ອງ ທັງໄທທັงลาวผสมກັນເດີພີ່ນ້ອງ ບໍ່ວ່າກັນ. ອຸ້ຍ ລົມແຮງຄັກ. ລໍເພິ່ນເດືອດສັກຄາວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃສ່ນ້ຳປາຈັກໜ່ອຍເນາະ ເພາະວ່າປະມານ 1 ຊ້ອນ. ກໍໃສ່ລົດດີນະຄະ ລົດດີ. ໂອ້ຍ ສັ່ນແທ້ມືກໍໄດ້. ໃສ່ລົດດີຈັກໜ່ອຍໜຶ່ງ ບໍ່ໃສ່ຫຼາຍດອກເນາະ ແກງສົ້ມ. ຄົນໆ ຊິໄດ້ແລ້ວລະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍໃສ່ເນື້ອກຸ້ງລົງໄປເລີຍນະຈ໊ະ. ຄ່ອຍໆໃສ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ວ້າວ ລົງໄປແລ້ວ. ໃຫ້ມັນເດືອດຊະກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ກະຄົນຢ່າມັນຄາວພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງລໍໃຫ້ເດືອດແຮງໆກ່ອນນະຈ໊ະ. ຜິດພາດປະການໃດຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງ. ສັ່ນໆຢູ່ນະ ມືເຈົ້າຂອງກໍໄດ້. ດຽວຍັງລະລາຍກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ. ລະລາຍເນື້ອກຸ້ງກ່ອນຈ້າ. ແລ້ວລຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ເປັນຈັ່ງໃດ ສີສັນ. ບັດນີ້ກຽງຊິເອົາຜັກບຸ້ງລົງນະຄະ. ຜັກບຸ້ງຫຼືຜັກບົ້ງບ້ານເຮົາ ບ້ານເອີ້ນຜັກບົ້ງເນາະ. ໃສ່ໄປເລີຍພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ກຸ້ງໃສ່ທີຫຼັງ ຕອນຜັກບຸ້ງສະຫຼົດ. ແຊບແນ່ນອນພີ່ນ້ອງ ເຜັດ ປ່ຽວ ຫວານ ຄົບທຸກລົດ. เปิดไฟแรงเลยได้เด้อ เปิดไฟแรงเลย ກຸ້ງມື້ນີ້ໂຕນ້ອຍພີ່ນ້ອງ ໂຕບໍ່ໃຫຍ່ ตัวเล็กๆ ตัวไม่ใหญ่ แล้วก็รอเดือดนะคะ รอเดือดสักหน่อย ปิดฝาไว้นะคะ วันนี้เมนูเราหลายอย่างจ้า มีทอดมันจ้ะ แล้วก็มีทอดปลานะจ๊ะ กรอบๆ ปลาแดง เกียงตัดหัวออกพี่น้อง แล้วเอาไปทอด ตัดหัวออกจ้ะ สี่โต เอาไปทอด อันนี้ทอดปลาจ้ะ ทอดมันปลากราย เดือดแล้วพี่น้องจ๋า ขออนุญาตคนจักคาว ว้าว เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ພຸ້ນນະ เนื้อกุ้งข่อย ว้าว เจ้มจ้นเลยพี่น้อง โอ้ย เสียงรถก็ดังๆ บาดนี้เกียงสิเอากุ้งลงเด้อพี่น้องจ๋า กุ้งตัวน้อยจ้ะ กุ้งตัวบ่ใหญ่มานี่ แล้วก็รอ รอ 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 ขออนุญาตหยิกลงจักหน่อย เพราะว่าได้คน ย่านมันคาวเพิ่นว่า เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง ไผบ่แซ่บก็แซ่บเองเด้อล่ะ เฮ็ดเองเนาะจ้ะ แล้วแล้วเด้อพี่น้อง บาดนี้พอแล้ว แซ่บๆ แน่นอนพี่น้องเอ้ย กล้องเฮาคือบ่โฟกัส โอ้ กุ้งก็สุกเรียบร้อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เกียงสาวลาวนี่เด้อพี่น้อง สำบายดี บ๊ายบาย